ผลงานวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ก็เราก็ยังไม่สามารถเอาชัยชนะได้ค่ะ แต่ด้วยตัวรูปรูปแบบทีมเองที่เราเล่นในวันนี้หนูมองว่าเราสู้กันมากๆ เราพยายามกันมากๆในทุกๆทุกพอยต์ค่ะ ก็ดีใจที่เราสามารถ เค้นความแบบความอึดอัดที่มันอยู่ในข้างในออกมา แล้วก็พยายามทำออกมาค่ะ
เอ่อแบบดราม่าที่เกิดขึ้นมันทำให้เราเสียสมาธิด้วยไหม
หมายถึงเรื่องอะไรคะ
เรื่องแบบที่เข้ามาครับในช่วงการแข่งขัน
ไม่ค่ะ เรารู้อยู่ค่ะว่าเราทำอะไรแล้วเราแล้วก็เราทำเพื่อใครค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตแล้วกันค่ะ
แฟนคลับให้กำลังใจเยอะมากอันนี้น่าชื่นชมมาก
โห ค่ะ
คือสี่นัดเนี่ยแน่นมา
ก็ดีใจมากๆที่ทุกคนยังคอย support แล้วก็ติดตามเราค่ะ ถึงแบบผลแพ้ชนะมันไม่ได้เป็นแบบที่ใครหลาย ๆ คนหวัง แต่ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็ยังอยู่เคียงข้างเราค่ะ ก็อยากจะขอบคุณมากจริง ๆ ค่ะ พวกเราตัวนักกีฬาเองค่ะ รับรู้ได้จากกำลังใจที่ส่งมาไม่ว่า วันไหนจะดีหรือไม่ดีแต่เราเห็นทุกๆคนให้กำลังใจเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกขอบคุณมากๆ แล้วยิ่งเรามาแข่งที่บ้านเราเองอะค่ะ ทั้งในสนามเองแล้วก็เวลาแบบเขามารอต้อนรับทั้งรับทั้งส่งบางทีที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้รอส่งเขาหรือแบบไม่ได้เจอหลักเขาทุกคนที่เขามาเชียร์ค่ะ เราก็รู้สึกเสียใจแต่คือบางทีเราแบบเราแบบเราเจอทุกคนไม่ได้จริง ๆ ค่ะ ก็หนูอยากจะขอบคุณแล้วก็อยากเป็นตัวแทนเพื่อนๆตรงนี้เลยนะคะ ว่าขอบคุณมากๆค่ะ ที่ทุกคนแบบเดินทางไกลมามาก ๆ แล้วก็มาดูเราในนัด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 เนี้ยค่ะ ในแบบในปีนี้ก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจแบบนี้ต่อๆไปนะคะ อืม วี เอ็น แอล ปีนี้ คาดหวังแรกของเราก็คือเราก็อยากไปรอบแปดเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็อาจจะทำไม่ได้ในตามที่เราหวัง แต่ว่ามันก็ได้บทเรียนหลาย ๆ บทเรียนที่เราต้องรีบกลับมาปรับปรุงในตัวทีมของเราค่ะ ในเรื่องที่มันยังแบบไม่ดีมันก็ยังมีสิ่งดีอยู่ก็เราจะต้องรีบแก้ไขทีมของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ก็วันนี้พวกเราก็ได้คุยกันแล้วว่าวันนี้เราจะเล่นให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็เล่นให้แบบว่า ดีที่สุด แล้วก็วันนี้หนูถือว่าพวกเราช่วยกันเล่นอย่างเต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะมากค่ะวันนี้ หนูสำหรับหนูหนูว่ามีถึงจะมีแต้มน่าเสียดายแต่สำหรับหนูหนูไม่เสียดายเลยที่ที่พวกเราผิดพลาดกัน เพราะว่าหนูว่าถือถือว่าทุกแต้มอะสำคัญทุกแต้มเลยค่ะ ที่ทำลงไป แน่นอนค่ะ เราก็จะเอาข้อบกพร่องไปปรับไปปรับแล้วก็แก้ไขในโอลิมปิกค่ะ ก็ วี เอ็น แอล ปีนี้เราก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็เราก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไข แล้วก็เพื่อเป้าหมายที่จะไป qualify โอลิมปิกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆอาการบาดเจ็บชมอ่ะเป็นเป็นอาการบาดเจ็บที่เราเรา save ไว้ก่อนนะคะจริงๆมันไม่ได้ถึงขั้นบาดเจ็บแบบ หนักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เพียงแต่ว่าเป็นการ save ไว้เพื่อระยะยาวเพราะว่าเราจะต้องมีการเตรียมร่างกายสองเดือนเนี่ยเราจะต้องให้ฟิตที่สุดแล้วก็ไป peak ช่วงที่เรา เอ่อสำคัญที่สุดอย่างเงี้ยก็ก็เลยขอ save ไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาการมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเราเล่นมาสามสนามแล้วและร่างกายเราก็ค่อนข้างที่จะไปไปถึงจุดที่จะต้องแบบเติมน้ำมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันเหมือนแบบร่างกายมันล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยขอแบบว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออขอพักไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยเกมวันนี้สนุกมากแล้วก็แล้วก็ขอชื่นชมนะคะนักกีฬาและเพื่อนๆที่ลงไปเล่นก็คือแบบว่าทำการบ้านมาได้ตรงตามเลยแต่ต้องยอมรับว่าบราซิลอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักหน่วงอยู่แล้วอันนี้เราเข้าใจเราทำได้ขนาดนี้ถือว่าเกมวันนี้มันมากค่ะดีมาก จริงๆ วี เอ็น แอล ปีนี้ค่ะก็ก็รู้สึกว่าผิดหวังแต่ว่าไม่ได้เป็นการผิดหวังที่ที่ไม่ได้อะไรเลยมันเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นที่ดีถือว่าเป็นการนับก้าวที่ดีมากๆเลยสำหรับชมชมรู้สึกว่าเราจะได้รู้ข้อผิดพลาดปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในแมตช์ต่อๆไปไม่ว่าจะเจอในเอเชียหรือว่ายุโรปก็ตามค่ะ อะไรนะคะ จริงๆอันดับแรกเลยก็ต้องให้ความสำคัญของเอ่อในเอเชียก่อนว่าเราจะไปอยู่ในในจุดที่ทีมที่ดีที่สุดของเอเชียหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะให้ให้ความสำคัญทีละ step ก่อนแล้วก็ส่วนการที่จะไป qualify โอลิมปิกนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องแบบถัดไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญแล้วเราให้ความสำคัญตรงนั้นถึงบอกว่าสอง สองเอ่อสองเดือนเนี้ยเราจะต้องเตรียมร่างกายให้ดีแล้วทุกคนก็ต้องฟิตให้เต็มร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะพี่แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็คิดว่าวันนี้ทีมชาติไทยของเราก็คือเกมการเล่นของเรามันดีขึ้นนะคะมันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะถึงแม้มันผลอาจจะไม่ได้รับชัยชนะแต่ว่าหนูคิดว่าเรากำลังอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
การได้เจอกับบราซิลทำให้เราได้เหมือนแบบว่าประสบการณ์หรือว่าได้เทคนิคด้านไหน
ค่ะสำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่าการที่ได้ดูผู้เล่นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเป็นระดับ top top ของโลกอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็เป็นแรงจูงใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นไปในระดับนั้นให้ได้ค่ะ
เตรียมตัวยังไงต่อไปสำหรับชิงแชมป์เอเชีย
ค่ะก็คิดว่าพวกเราจะพวกเราคือมีงานหนักรออยู่อีกเยอะมากค่ะปีนี้ก็พวกเราแทบจะไม่มีวันหยุดเลยค่ะหลังจากนี้พวกเราก็เตรียมทีมต่อเลยก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ค่ะจริงๆแล้วอ่ะกองเชียร์มีเยอะทุกวันเลยหนูรู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆค่ะก็เป็นโฮมเกมเป็นสนาม วี เอ็น แอล ในบ้านที่อบอุ่นมากค่ะ
โอเค
สำหรับตัวเองหรือว่าสำหรับตัวหนูเองหนูก็เป็นปีที่ได้เติบโตขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะถึงแม้จะไม่ได้เติบโตเยอะหรือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ว่าสำหรับตัวหนูเองหนูก็ได้ลงไปในสนามเยอะขึ้นแล้วก็มีคะแนนที่ทำได้เยอะขึ้นหนูก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นประสบการณ์ของตัวหนูเองก็จะเก็บไว้พัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ
Okay, uh, Gabi, how about this today? This game is so amazing. How do you feel about it?
Of course, it was a really important victory. After we didn't win two matches, we knew that we needed to recover, to, to bring our, the quality of our game again. And today we started with aggressivity. We know the quality of the team of Thailand that have a lot of velocity. The team of Thailand never give up. We are defending. We need to attack one, two, three, three times. They have a great technique, great players, and also they are playing at home. We know how much the, the fans make a difference for them. But as I said, we had a plan to come with aggressivity that we need to be really strong uh, to play against Thailand. And I'm happy the, the way that we played today. We are aggressivity from the beginning, um, from starting from the serve, pushing a lot. And this is the most important, to, to grow up step by step. And now it's time to think about the finals.
It is different in Thailand or another country is different.
Completely different. We love to play here. Everyone is in love with Thailand, with the, the, the Thailand fans, the people here, they are amazing. They really make us feel at home. And of course, then to play uh, against Thailand is a little bit more difficult because we know how much also the, the Thailand team feels this atmosphere and they play much better when they play at home. But we are super happy to be here. We will miss uh, Thailand a lot. And as I said, we hope not to come, not only to come back to play volleyball, but hopefully in the future when we have more time to also to know Thailand, the beach, uh, the cities, the, the culture that we know is amazing. The people here are amazing. I said I will text after Nootsara, the setter, that is a good friend, and hopefully I can have some good time with her in the future.
So actually, that's so surprised to see you to Thailand with Kaisa. That's so amazing. And about your, your injury, is it be okay?
Yes, yes. Of course, uh, I, I need time to recover, but I, I feel amazing. Uh, my injury is hundred percent recovery. And as I say, the most important is the team to, to grow step by step, to, to, to get better level. And as I say, how we finish with the, the week with the victory is really important. And now it's time to prepare for the finals.
So uh, what is your goal in this season? Want to be the champion?
Huh?
What is your goal that for this season in V N L? So
Of course.
yeah.
Of course, we always come to all the tournaments to, to thinking to be a champion, but step by step. We know we have so much to improve in our game, things to adjust, to get better. And we have some time now to prepare. We go directly to U S A. We have time to prepare, to practice a lot, to fix the things that we need to, to fix. And we trust a lot the process, the players that we have. We have a great team, we have a great staff, and we know that we can do amazing things, but step by step. Let's see Uh, the first match in the quarterfinals, this is the most important. Uh, the goal to fix the things in, in the practice, this, this moment that we have. And let's go with full power for the finals.
And the last question, uh, uh, want to say something for Thai fans today? So loud, or call out your name louder, louder.
I just want to say ขอบคุณค่ะ for all the Thailand fans. You are really amazing. I love you so much, and I hope I can come back to see all of you and have more time to, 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 cheer, to cheer a little bit more, to give more photos, and uh, enjoy a little bit more with all of you. Come. Thank you very much. Thank you. You're amazing.
ก็จริงๆต้องยอมรับนะครับในเรื่องของความแข็งแกร่งของทีมบราซิลเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรุกนะครับหรือการป้องกันเนี่ยค่อนข้างรุนแรงมากนะครับก็เด็กๆของเราได้พยายามในเรื่องของการเล่นแล้วนะครับในเรื่องของการที่จะต่อสู้กับเขาแล้วนะครับถึงร่างกายจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บอาการป่วยมีหลายคนนะครับก็ต้องสู้ได้เต็มที่นะครับก็เพื่อเพื่อแฟนๆที่มาเชียร์เรานะครับรวมถึงแฟนทางบ้านด้วยแต่พวกเราทำเต็มที่แล้วจริงๆครับ ก็ต้องต้องยอมรับนะครับว่าทีมจากยุโรปเองนะครับทีม จากหลายๆทีมนะครับมีการพัฒนาขึ้นเยอะในเรื่องของความแข็งแรงในเรื่องของวิธีการเล่นนะครับปีนี้เราเองเนี่ยเราต้องยอมรับว่า ของเราเนี่ยมันยังไม่ได้มาตรฐานเราเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องยอมรับในเรื่องของการเตรียมร่างกายนะครับเพราะความแข็งแรงจริงในเรื่องของการเล่นในระดับนี้แล้วเนี่ยการเล่นในเกมที่มีความรวดเร็วและก็มี power ที่สูงเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เพียงพอครับในเรื่องของการการทำเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราคงต้องเตรียมกันมากขึ้นในเรื่องของใส่ใจเรื่องของกล้ามเนื้อความแข็งแรงมากขึ้นเพราะว่าเรามีเกมที่สำคัญในเรื่องของการคัดเลือกโอลิมปิกอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมีการเตรียมที่ต่อเนื่องพอสมควรครับ
อาเซียนกลางปีหรือว่าซีวีลีกที่จะสองสัปดาห์มีเวลาเตรียมตัวประมาณเดือนหนึ่งโค้ชจะวางแผน
จริงๆ ซี วี League หรืออาเซียนกลางปีเนี่ยเราคงต้องต้อง ว่ากันไปอีกทีนึงแต่ขั้นต้นเลยเราขออนุญาตเตรียมร่างกายของทีมเราก่อนเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ที่จะต้องไปคัดจริงๆนะครับส่วน ซี วี League เนี่ยมันเป็นลีกเฉพาะอาเซียนเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อให้ระยะยาวกว่านั้นครับ
อนาคตหลังจากนี้โค้ชด่วนวางแผนยังไงต่อดีครับ
อนาคตคืออะไรครับ
อนาคตคือผลงานต่อจากนี้หรือว่า ตัวโค้ชด่วนเนี่ย
ตัวผมเองเหรอครับ ถามดีไหมเนี่ยตอบดีไหมเนี่ยคำถามนี้เนี่ย คำถามนี้ตอบดีไหม
ว่าอนาคตในการวางแผนต่อไปในรายการโอลิมปิกอะไรเงี้ย
อ๋อก็พูดไปแล้วครับผมพูดไปแล้วครับเมื่อกี้ครับ ป่วยครับผมวันนี้ป่วยครับวันนี้ถึงบอกว่านักกีฬาหลายคนป่วยนะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับวันนี้ครับ โอเคนะครับ
เจอกันที่เวียดนามเชียงใหม่